โรงเรียนหนองนาแซงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายกมลภัทราภิรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยในปัจจุบันสภาพอากาศร้อนและพายุฝนรุนแรง ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการพักอาศัยและการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆของนักเรียน ทางคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยผู้บริหาร คณะครู ศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียนและผู้นำชุมชน จึงได้จัดการประชุมและลงความเห็นให้มีการจัดผ้าป่าเพื่อการศึกษา ระดมทุนเพื่อก่อสร้างอาคารโดมอเนกประสงค์เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการเล่นกีฬาและกิจกรรมอื่นๆ ตลอดทั้งการให้บริการชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายหลังจากการประชุม ทางคณะกรรมการดำเนินงาน ได้เดินทางไปกราบนมัสการหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เจ้าอาวาสวัดป่าห้วยกุ่ม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ เพื่อนิมนต์ท่านมาเป็นองค์ประธานในการจัดงานผ้าป่าเพื่อการศึกษา เมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้รับกำลังศรัทธาจากทุกภาคส่วนในการร่วมทำบุญเป็นอย่างดีทำให้ภายหลังการจัดงาน ทางโรงเรียนสามารถปรับพื้นที่บริเวณสนามเดิม ทำการถมดิน และจัดพิธียกเสาเอกเสาโท จัดตั้งเสาอาคารโดมอเนกประสงค์ ที่มีขนาดความกว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ยาว สี่สิบสอง เมตร สูง เจ็ด เมตร ได้สำเร็จ ปัจจุบันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางคณะกรรมการดำเนินงาน มีมติให้ทำการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกครั้ง โดยมุ่งเน้นในส่วนโครงสร้างและแผ่นมุงหลังคา ซึ่งได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม เป็นองค์อุปถัมภ์อีกเช่นเคย โรงเรียนหนองนาแซงวิทยาจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษา มหาทานบารมี หนึ่งร้อยเก้า ปีโรงเรียนหนองนาแซงวิทยา เพื่อสนับสนุนการก่อสร้าง โครงสร้างและแผ่นมุงหลังคา อาคารโดมอเนกประสงค์ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีขนาดพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร ท่านผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการต่อเติมพลังบุญได้ ในมูลค่าตารางเมตรละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โรงเรียนหนองนาแซงวิทยา หวังในการเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการศึกษาเพื่อเด็ก จากทุกท่านเช่นเคย เหมือนที่ท่านเคยเมตตา และขอขอบพระคุณท่านล่วงหน้ามาณโอกาสนี้